ช่างสารพัด diy สวัสดีครับ คลิปนี้หนังสติ๊กทำจากไม้สะเดาแห้งนะครับ สีสันสวยงามครับ ความสวยงามแล้วแต่การออกแบบนะครับ
มาเรียนรู้วิธีการทำแบบเบสิกง่ายๆกันเลยครับ นี่ครับไม้หนึ่งท่อนพร้อมเขียนแบบมาแล้ว ผมใช้เลื่อยฉลุมือนะครับ เล็กสั้น ขยันซอย คมดีครับ ความชำนาญในการเลื่อยต้องฝึกฝนครับ นี่ครับ แบบเส้นตรงก็จะตัดง่าย เสร็จเร็วพร้อมความสวยงาม แข็งแรง ขัดด้วยตะไบนะครับ วาดแบบงามให้พอดีครับ แล้วก็เริ่มการซอยต่อครับ นี่ครับได้มาแบบนี้ แล้วก็ใช้มีดเหลาต่อครับ เหลาสู่กันฟังเรื่อยๆครับ เหลาจนสวยงาม แล้วก็มาขัดเก็บงานด้วยกระดาษทรายนะครับ ส่วนนี้ต้องค่อยๆแต่งนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียหาย ได้มาแล้วครับความสวยงามเยี่ยม สูตรนี้มีคุณภาพครับ ใครว่าสวยยกมือขึ้น แล้วก็มาถึงขั้นตอนมัดยางยืดนะครับ มัดยางยืดต้องมัดให้เท่ากันนะครับ เพื่อความ ยิงให้มันแม่นยำเที่ยงตรงครับ เสร็จแล้วครับ ได้ความสวยงาม และความประทับใจที่เราสามารถสร้างเองได้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมลงมือทำเองทุกคลิปวิดีโอนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ